โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nai Pcx and Moto นะฮะ เจอกันอีกแล้วสำหรับวันนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแนะนำ วิธีการนะครับ เปิดปิดเสียงสัญญาณเรียกรถนั่นเอง นะ พอดีมีน้องๆถามกันก็มาก็บ่อยอยู่เหมือนกันนะฮะว่ามันทำยังไงครับ ก็เลยมาบอก นะ โดยวิธีการก็ไม่ยากนะครับทำง่ายๆนะ โดยรีโมทของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ปุ่มนั่นเองนะครับนี่หนึ่ง สอง สามนะ ปุ่มหนึ่งก็จะคือปุ่มนี้นะก็คือเป็นตัวเปิดปิด ตัว ระบบรถนะครับ ตรงนี้นะปุ่มสองก็เป็นปุ่มนี้ ก็คือเจ้าตัวสัญญาณการขโมย นะปุ่มสามก็คือปุ่มนี้ ปุ่มเรียกรถนั่นเองอืม วิธีการทำทำยังไงก็ทำไม่ยากนะครับ โดย เจ้าตัวเนี้ยปุ่มเรียกรถเนี่ย เวลาเราจะทำการ กดเรียกรถเนี่ยเราก็ กดปุ่มหนึ่งครั้ง เนี่ยมันก็จะขึ้นไฟสีเขียวๆนะครับ เสียงก็จะดังนะครับ ดังปิ๊บปิ๊บอืมแต่ถ้า เราต้องการไม่ให้มันมีเสียงนะครับ เราก็คือกดแช่ไว้นะครับ แช่ไว้เลยนะครับ จนไฟมันเปลี่ยนสีนะฮะจากสีเขียวเป็นสีแดงนั่นเอง อืมอย่างนี้นะครับ ลองดู เนาะกดแช่ไว้เลย นี่นะครับ ไฟขึ้น สีแดงกระพริบอย่างเงี้ย นะครับอืมพอเรากดครั้งต่อไปเนี่ย สัญญาณเรียกรถมันจะไม่มีเสียงแล้วนะครับ ลองกดดูอีกทีนึง เงียบแล้วนะครับ ไม่ได้ยิน เสียงดังเรียกรถแล้ว อืมก็จะประมาณนี้นะครับทำไม่ยากเนาะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าข้างล่างกับเจ้าตัว PCX ของผมนี่แหละนะครับ ว่ามันจะ ทำได้จริงหรือเปล่านั่นเองนะครับผมไปไปดูกัน โอเคนะครับ เรามาลองกันดู นะกดครั้งแรกก็ กดไปเลยตรงปุ่มนี้นะครับ ปุ่มเรียกรถกดครั้งหนึ่ง ปึ๊บ นี่ไฟสีเขียวขึ้น มีเสียงดังปกติ นะฮะ เมื่อเราทำการกดปุ่มเรียกรถเนี่ย ไฟตรง ส่องที่พักเท้าเนี่ยมันจะสว่างขึ้นมานี่นะครับ ไฟ welcome light นั่นเอง ไฟตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับ ไฟ welcome light มันจะสว่าง อ่าแล้วมันจะดับไปเองนะครับสักประมาณยี่สิบวิมันจะดับไป เนาะทีนี้เรามาลอง ทำแบบไม่ให้มันมีเสียงนะฮะ เรา กดอีกทีนึงกดตรงปุ่มนี้ กดแช่ไปเลยนะครับ ให้ไฟ ตัวสีแดงมันโชว์ขึ้นมานะครับกดแช่ไปเลย โอเคไฟแดงขึ้นมาแล้ว นี้มากดดูอีกทีนึง นะครับ ปุ่มเดิมนี่แหละนะครับ กดดู โอเคนะครับไม่มีเสียงนะครับเสียงหายไปแล้ว นี่นะครับเสียงหายไปแล้ว อืมถ้าเราจะทำให้มันกลับมามีเสียงเหมือนเดิมเราก็ มากดแช่ไว้อีกหนึ่งครั้ง แช่ไปเลยนะครับจนมันโชว์ไฟสีเขียว นี่โอเคนะครับเสียงก็จะกลับมาแล้วนั่นเอง นะฮะ ลองดูอีกที นี่นะครับ โอเคนะครับก็ จะประมาณนี้แหละทำไม่ยากนะครับไปลองทำกันดูนะครับใครต้องการไม่ให้มีเสียงหรือมีเสียงก็ ทำได้ นะ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์และกดติดตามมันด้วยและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆก็จะสามารถเห็นได้ในทันทีเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย